วันนี้เรามาแข่งไตรกีฬากันพร้อมไหมทุกคน
ไม่มีอะไรที่แบบไม่ทำร้ายร่างกายกันแล้วเหรอ
ไอ้บอย
อยากสนุกต้องผม
ของมึงน่ากลัวไอ้เล็ก มึงก็ผู้ชนะ
กูไม่เล่นหรอก เฮ้ย
ตั้ม
นี่นั่นแหละเท้าอยู่ตำแหน่งนั้นไว้
เฮ้ย มันต้องขมิบให้เป็นอย่างนี้ เจ้าแห่งการขมิบแรงกี้มันเปลี่ยนแล้วทุกคนกูอาจจะได้ขึ้นมาลืมตาอ้าปาก
ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คะแนนแบบสกปรกแบบนี้คุณก็เอาไปเลย
ไฟฟ้าทั้งใจแก้กูขนาดนี้ กูลงมาที่โลอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่แค่สองคน
ใช่
คือพวกมันไม่ยอมมา
คือทั้งที่รายการเราก็ยิ่งใหญ่มากอะแต่ก็ไม่เข้าใจแบบว่าอยู่ดีใครจะเข้าใครจะออก
โทษทีเข้าน้ำมา
ฮะ
คล้าย
ห้องน้ำไม่อยู่ตรงนั้นเลยพี่
อีกหน่อยคือจะ เหมือน อีกหน่อยเหมือน อีกหน่อยก็
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องอ่ะ ถ้าเกิดว่าเริ่มรายการแบบไม่ต้องอ่ะได้ป่ะไหนพี่ลองยกตัวอย่างนี้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันไหนบอกดิเราอยู่ที่ไหน
อ่ะสบายใจสบายใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองแบบไม่ฝืนเลยแบบเป็นตัวพี่
ธรรมดาธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เริ่มเลย
วันนี้เรามาแข่งไตรกีฬากันพร้อมไหมทุกคน
พร้อมดิ
วันนี้มีไตรกีฬาคืออะไรบ้าง
มือต้องขึ้นทำไมต้องมือ
หนึ่งคือฮะ
ทำไมต้องมีมือลองไม่มีมือลองเป็นพิธีกรหรือไม่มีมือสมมติเรามือเราอยู่เฉยๆอย่างนี้ได้เวลาพูดเราไม่ต้องมีมือออกมา
อ่ะลองพูดดู
อ่ะวันนี้เราจะ
ขนมปังรองท้องท้าดวล1ต่อ1ผู้เล่นจะต้องผัดกันใช้ขนมปังบาเก็ตฟาดที่ท้องฝั่งตรงข้ามใครพ่นน้ำออกจากปากก่อนแพ้เสีย5คะแนนให้ฝั่งตรงข้าม ไม่มีอะไรที่แบบไม่ทำร้ายร่างกายกันแล้วเหรอ
ไอ้บอย มึงชวนกูไปกินข้าวทำไมเมื่อกี้ โอ้โหทั้งข้าวต้มทั้งสลัด
มึงก็ต้องแลกเอาว่าระหว่างคะแนนที่อยากได้ หรือว่าอยากจะให้เพื่อนแบบว่าได้ชุ่มชื้น
กี่คะแนนนะ
เสีย5คะแนนให้ฝั่งตรงข้ามใครแพ้
ใครพ่นน้ำออกจากปากก่อนเสียคะแนน5คะแนน
เริ่มต้นท้าที่อันดับหนึ่ง
ยอมครับ
ท้าใคร
อ่ะเจมส์นะ
ฮันแน่ฮันแน่
แน่ใจนะเจมส์น่าจะเลิกทำร้ายกูน้อยสุดแล้วมั้ง
Let's go.
ตีเลยเร็ว
แต่ท้องไอ้เจมันแข็งแรงอยู่ไม่คือน้ำเอาหน้าตาเหมือนคือน้ำอ่ะ
ปากซอยได้ยิน
เดี๋ยวมึงยืน
เดี๋ยวเขาพูดกติกาใหม่ เวลาตีอ่ะ ได้เข้าใจขาต้องอยู่อย่างนี้แล้วมืออย่างเดียว
ไม่งั้นมันเป็นการ
ไม่งั้นมันอย่างนี้
ก็ได้
อย่างนี้เลยยืนนิ่ง อย่าลบอย่าลบอย่าขยับ
อย่าขยับยืน
ไอ้เจมันถนัดแขนนี้เนี่ยแต่ว่าขาแบบง้างอยู่เฉยๆมันคงเรียบ
ใช่ถูกต้อง
พวกมึงพวกมึง กูชอบเกมนี้ว่ะ
ไอ้เจแม่งเหมือนตีติดขี้ตลอด
มึงสะใจตรงที่แม่งได้ตีต่อเนื่องเนี่ย เอาละครับเริ่ม
ไม่ไหวก็บ้วนน้ำไม่ไหวก็บ้วนน้ำ
เริ่มมีอาการเฮ้ยมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีไม่ใช่เรื่องของคะแนนแล้วตอนเนี้ย
เร็วเร็วเล่นแบบเร็วเล่นแบบเกมเร็วเกมไว เกมไวเกมไว เกมไวเกมไว งั้นเกมนี้ คุณเจมส์เสียคะแนนให้คุณเป๊ก5คะแนน
โอ้ยใครคิดกติกามา
เชิญ
ใครคิดไอ้ขนมปังบาเก็ตไม่เป็นการละเล่นของชาวฝรั่งเศสตอนใต้หรือไงครับ โอ้โห
อันดับต่อไปใครเลือก
พี่เป๊กเลือกเป็นผู้ชนะต้องเลือกต่อแล้วก็เล่นต่อ
อ๋อเหรอ
คล้ายๆกระดีดยังงงอ่ะ
อันนั้นไปไหว
อะ
แต่อันเนี้ย มันไตกีฬาไตกูเจ็บไปหมดแล้วบอยสนุกแน่นอน
อยากสนุกต้องผม
ของมึงน่ากลัวไอ้เล็ก ของมึงคือคนบ้า
เก็บไว้ค่ะ
ขมิบแบบขมิบแบบ
อุ้ยขนมปังใหม่แล้วมึง
โอ้แม่งหนักมาก
แล้วมันตีสุดแรงอ่ะ ไอ้บอยขนมปังอ่อนนะโอ้แต่ว่าขนมปัง
มีใครทำเหรอ
โอ้ยแม่งเซแล้วอ่ะไอ้เป๊กอ่ะ เจ็บเหรอแต่เสียงมัน อีกนิดเดียวไอ้บอยอีกนิดเดียวปิดแล้วเป๊กมึงย้ำมันไว้มึงเร็วๆแล้วย้ำอ่ะไอ้บอยอีกนิดเดียวมันปิดแล้ว มา ไม่ยอม
สุดยอดครับผมยอมแต่ไอ้บอยแม่งเพื่อคะแนนนั่นดูทรงแล้วแม่งไปยาวๆเนี่ย แสดงวันทดสอบมาแล้วทดสอบมาแล้ว เอาละครับศึกระหว่างผัวเมียเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ผัวตีเมียก่อนเมียบอกขอเอาคืน
เกม
เร็วเร็วหน่อย เพื่อคะแนนบอยปกรณ์เพื่อคะแนน
ที่เดิมที่เดิม เน้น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 ดีมากพี่ดีมากดีมาก โอ้ย
ไม่ไหวก็พ่นออกมา ยอมให้บอยปกรณ์5คะแนน
คือไอ้ตอนเนี้ยไอ้น่องอ่ะผม ก็สนุกเลยไหมผมอยากดูอีคู่นี้มากกว่ามันจะออกอะไร ถ้าเกิดคู่นี้ออกอะไรมันๆนะแล้วคิดดูแล้วตอนเนี้ยสภาพมันตอนเนี้ยเล่นนะ
ลองดูไอ้บอยนี่แหละคู่พี่น้องตัวตึง
มาดิวะ
ท้อง
หน้าท้องได้
กับมัน
วัดอยู่วัดอยู่
วัดว่ะ เฮ้ยไอ้บอยมันก็แข็งแรงอยู่ท้องอ่ะ
ได้ดิมา
จะเอาโอ้ยไอ้ยักษ์ขมูขี่
พวกผู้เล่นมีเปียกอ่ะ
มึงก็พูดชนะ
ไม่เล่นหรอก
เฮ้ย ไม่ได้ทีเลยเหรอ
กูไม่เล่นหรอก
ขอโชว์ฟอร์มสักหนึ่งทีไม่ได้เลยเหรอ
เอาไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ให้5คะแนนให้คะแนนเมื่อกี้ให้คะแนนเมื่อกี้5คะแนนให้คะแนนเมื่อกี้5คะแนน เพราะเมื่อกี้เล็กได้พี่บอยถูกป่ะ ถ้าเกิดเล็กขอตีทีนึงเล็กให้คะแนนคืน5คะแนน เอาป่ะ
5คะแนนเหรอโดนตีเหรอ
ให้คะแนนเมื่อกี้5คะแนนให้คะแนนขอตีทีนึงเอาป่ะ
5คะแนนเหรอโดนตีเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เพื่อคะแนนไม่เอาเหรอ
ไม่ได้นี่กลัว
ตอนนี้คนที่ได้5คะแนนมี2คนกับเป๊กบอย
เฮ้ยเล็กก็ได้
ใช่3คนได้ถูกแล้ว
ได้10คะแนน
อันนี้5 5 5
เอาเป็นว่าผู้ชนะเกมนี้
คุณเล็กชนะ1รอบนอกนั้นลบ5ครับ
โอเค
มึงโรคจิตมาก
อันนี้ก็คือผู้ชนะที่พ่ายแพ้ อ่ะมาเลยเหรอ
5ดวล1ต่อ1อีกแล้ว
ทำไม
แข่งกันนั่งบนกรวยส้มแบบเท้าห้ามติดพื้นโอ้ยใครทำเวลาได้นานกว่าคนนั้นชนะและได้10คะแนนจากคนที่แพ้
ฮะโห10คะแนนเลยเหรอ อันนี้กูมั่นใจเหมือนกันว่ากูชนะ เพราะว่ากูเป็นคนที่แบบ
ห้ามลองห้ามลอง
อั้นไม่นานมากแบบเวลาขี้จะออกกูขมิบไว้
โอ้ยความแข็งแรงของอะไรนะเชิงกรานเหรอ
เราจะเริ่มจาก ย้อนหลังจากเมื่อกี้ก็คืออเล็ก
อเล็กคนแรก
พี่เกฟพี่บอย
ดีดีแฟร์
ผมท้าพี่เกต
เตรียมตัวถ้าสมมติว่าอยู่ได้นานปุ๊บเตรียมตัวเพิ่มกติกาเลย
ก็คืออยู่แล้วกูหมุนครัวเป็นเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วย
กูนี่ยกกลวยเป็นดัมเบลอ่ะ
อันนี้กูพูดเลยนะไม่ต้องคิดต่อแล้วกูว่ามีร่วง
พอจับปุ๊บขาต้องขึ้นเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าใครร่วงปุ๊บแพ้เลยนะทันทีนะ
มันต้องมีคนมาจับ
ให้จับแป๊บนึงมาได้
โหแค่เซ็ตก็ยากแล้วอ่ะเฮีย
เอานะไปเริ่ม
พร้อม
ไปแล้ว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 
พี่เกตก่อน
ใครก่อนใครก่อน
ก่อน
กลวยมันหักอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้บอกให้เล่นเกมเร็วเลยทำไมเล่นเกมเร็วจังเลย
กลวยมันหักอ่ะมันงออ่ะ
เอามาต่อ
ผมได้10 คะแนนจากพี่เกต
ใช่
10เลยเหรอ
ใช่ดิ
โอ้ยส้นตีน
พี่เป๊ก
เอาไปช่วยจับคนหนึ่งไปช่วยจับคนหนึ่ง
พี่พร้อมยัง
แป๊บนึง
หนึ่งสองไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เป๊กมันขี้โกงเท้าเหรอ
ไม่โกง
ทำได้ไงอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องอยู่บน
มันต้องอยู่อันนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้กูบีบ
อยู่ไง
นี่ของพี่เป๊กอยู่นี่เลย
ก็มึงบอกว่าไม่ตอนแรกบอกว่าแค่อยู่บนกลวยแค่นั้นเอง
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
อันนี้สองอันนี้สอง
อันนี้สอง
ใช่เอาใหม่
เอาใหม่ใหม่
ได้ได้
หนึ่งเอาขึ้นเลยสองสามไปขึ้น ไปไป ใครแพ้ใครแพ้
ก่อนโอ้ยที่เล็กแม่งได้ไปอีก10แล้ววะ
แล้วอีกคนนึงลบ10ด้วยนะ
พี่บอย
เด้อมา
โอ้เล่นคนสุดท้ายได้แค่10 คะแนน
ความจริงอ่ะเอากลวยซ้อนดิเอากลวยซ้อนแล้วแต่ ไม่ก็มึงด้วยไง
ที่หมาย
ขมิบไว้ขมิบไว้
เป็น2นะ อย่าไอ้บอยน่ะตำแหน่งเท้าอยู่ตัวไอ้บอย
มา
เฮ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยบอยแม่งแก่ง เชี่ยบอยตูดแก่งสัส
วันนี้เป็นวันของกูเลยสัส
เฮ้ยไอ้บอยแรงเปลี่ยนว่ะ
เมื่อกี้มึงเห็นป่ะกูเกือบทำมืออย่างขึ้นมือขึ้นอย่างนี้แล้วมือกูเกือบขึ้นมาอย่างนี้แล้วเมื่อกี้ นี่ไงคุณเจมไง
มันเหลือคนเดียวแล้ว
พร้อมยังพร้อมแล้วก็
1
ไป
2 3
นี่นั่นแหละเท้าอยู่ตำแหน่งนั้นไว้ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
นี่มึงดูมันต้องขมิบให้เป็นอย่างนี้ มึงต้องขมิบมันให้เป็นอย่างนี้ นี่แหละคือการชนะของกู
20เลยนะ
ทีหลังอย่าเอาเกมกล้ามตูดมาแข่งนะ
เล็กว่าอย่างนี้ดีกว่า
ไม่
ตอนนี้คนลบ10หมดเลยฮะมีเล็กลบบวก10พี่บอยบวก20ใช่ มีใครอยากท้าชิงพี่บอยไหม
กูเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ากูเนี่ยมีพรสวรรค์ทางด้านนี้
มีใครอยากท้าชิงพี่บอยไหม
ท้าชิง
ก็ต้องเสียคะแนน10คะแนนนะเหรอ
อ้าวอย่าคิดว่าเสียดิคิดว่าได้
เข้าใจ
คิดว่าได้ดิ
ไม่เอาไม่ท้าหรอกเดี๋ยวไปเล่นเกมต่อไป
อยากเจอเปล่า
ไม่อยาก
ไม่อยากเจอจบผ่านไป เจ้าแห่งการเขมรไม่มีใครดวลกับผมหรอกไม่มีใครกล้าสู้กับผมตอนนี้คะแนนผมมันขยับขึ้นมากลางตารางแล้วครับ และเกมนี้บอยปกรณ์ได้ไป 20 คะแนนส่วนลำดับการเล่นในรอบนี้นะครับเริ่มต้นจากคนที่อันดับต่ำสุด
เฮ้ย
ใน rank รวม
ranking เปลี่ยน
ranking มันเปลี่ยนแล้วทุกคน
ranking เปลี่ยนแล้วฮะ
ไม่ใช่พี่แล้วเหรอ
กูอาจจะได้ขึ้นมาลืมตาอ้าปาก หลังจากที่กูแบบ
ผุดมาจากตมผุดมาจากตม
หลายอาทิตย์หลาย EP แต่วันนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วครับตอนนี้
มันหมายความว่าเกมเนี้ยคุณสามารถดูดคะแนน
นี่กี่คะแนนนี่กี่คะแนน
เกมมันโหดมากเลยอะอะไรวะอยู่ดี
ดีใจดีใจดีใจ
ไอ้เฮียบอยมันดีใจ
ร่วงมาได้ไงวะ
ส้นเท้าห้ามหลุดออกจากเส้นสีแดงครับ ห้ามยกแล้วก็ห้ามหลุดจากเส้นสีแดงด้วย ถ้าใครหลุดแพ้เลย
มา
แล้วก็ถ้าใครเอาไปแตกฟันก่อนชนะ
จับเข่าคุยมาเป็นจับเท้าคุยกัน
เจมส์จีครับท้าบอยปกรณ์ตอนนี้เข้าร่องแล้วเพราะว่าผมต้องเอาอันดับกลับคืนมา
ดีมาก
พร้อมหนึ่ง สอง สาม
โอ้โหโอ้โหโอ้ดีดีดีเมื่อกี้ได้ยินเสียงก๊อกอยู่ ส้นเท้าอย่าหลุดนะสวยสวยส้นเท้าเฮ้ยส้นเท้าหลุดส้นเท้าหลุด เอาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ยังเจ็บ ยังเจ็บ บอยแพ้
บอยแพ้
บอยแพ้นี่บอย
ได้เหรอมันหลุดไปโดนอ่ะ
มันเป็นจังหวะงัดข้อ
กูไม่ทำหลุดมันดึงกันหลุด
ปากกาว่าไง
แต่เอาจริงเมื่อ
กี้บอยอย่าแพ้นะเมื่อกี้
เอาใหม่เอางี้ดีกว่าพอดีว่าเมื่อกี้เนี้ยพอมันจะแตะมันดึงออกพอดึงออกมันก็หลุดเอาเทปมาพัน
พันไหนพันนิ้วตีน
พันตีนนี่แหละ มันต้องไม่หลุดออกจากกันไอสัตว์
ใช่ก็จริง
มาวันนี้ต้องมา
อันเนี้ยพวกมึงอ่ะโหดกว่าระดับโลกแล้วนะ
เยี่ยมเหมือนกับงัดข้อจับมือ
ใช่ เพราะนี่คือ Game of Teen มา พร้อมแล้วนะ Ladies and gentlemen เข้าสู่ Game of Teen ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3 ห้ามหลุดออกจากเส้นนะครับงัดครับ
โอ้โห
ตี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 
ผู้ชนะ The winner is เจมส์จิรายุ
ไอ้เหี้ย เจมบวก10ไปแล้วว่ะ
ยอม
โอ้แม่งเอ้ยมีแต่คนหมดทั้งนั้นเลยเอาพี่เป๊กก่อนพี่เป๊กก่อน เพราะว่าอันนี้คือทีมเล็กกว่าเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าชกมวยเนี่ยมันก็ต้องดูไซส์
ดูไซส์
ถ้าเกิดเราได้เปรียบทางไซส์เนี่ยเราก็โอเค
ขอวัดตีนหน่อย โอเค
Ladies and gentlemen here comes the fight of team ready fight
เหมือนจะตีไฟเตอร์เลย โอ้โห
เฮ้ยระวังห้ามหลุดครับไปครับ
เดี๋ยว หลุดโอ้ย
ไอ้นี่มันไม่ยอมแพ้จริงนะ
อยู่แล้วมึงก็เหมือนกัน
Second round ready fight นี่ครับผมตอนนี้นะครับเจมส์จิรายุนะครับผมใช้กำลังหัวแม่ตีนะครับผมนี่เข้าไป
ลอยตีอย่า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 ลอย
ไม่ลอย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 
ตอนนี้นะครับผมตอนนี้นะครับนี่เข้าไปครับนี่ครับ
ตีอย่าลอยตีอย่าลอย
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยยับ
กดส้นไว้เจมส์กดส้นไว้กดส้นไว้
หัวห้ามหลุดหัวห้ามหลุด
เฮ้ยโอ้ย
แยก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 
โอเค ready
ประกบรวมประกบรวม
ready ready
ประกบรวมเดี๋ยวชกชกไปครับเอาละตอนนี้ฮะคุณเต้นะครับผม
ตีนตีน เฮ้ย เฮ้ย
อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจมส์ดิ
เอา
ไป
ของกำลังขึ้นมาเลย
โอ้ย
ยาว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 
เฮ้ยดีดีไม่เป็นไรตัดทอนกำลังกันไปเรื่อยๆ
ไปต่อครับผมตอนนี้ ready ชกชกนะครับตอนนี้นะครับผมฝั่งหนึ่งนะครับคืออีเวนเดอร์โฮลิฟิลนะครับผมฝั่งหนึ่งคือไม้ไทสันนะครับผมตัวเล็ก
ไปว่ะ
ไปนะครับตอนนี้ไปแล้วครับ
ไปว่ะ
ตีห้ามลอยตีห้ามลอยครับ
ตีอย่าลอยส้นอย่าดีดีดี
เอาว่ะ
โอ้ยเจมมาว่ะ
เอามันกดบ้านไปบ้าน เอ็งเสียงออกมาเสียงออกมา
เสียง แต่พวกเรามีแต่พวกเราที่นี่มีแต่พวกเราส้นอย่าลอยส้นอย่าลอย
ไปครับ
ส้นอย่าลอย
ไปต่อครับ
มีแต่อาโห
ไปต่อครับ
มีแต่อาโห โอ้ยเฉย
ไม่มีทาง โอ้ยตีนเล็กกว่าไม่มีทางเลย
ไม่มีทางเลยเหรอ
พี่น้องที่โตด้วยกันมาผมอยู่กับสุภาพบุรุษคนนี้ครับเป็นเวลา10 ปีเขาสอนผมทั้งด้านการแสดงและการใช้ชีวิต วันนี้ผมจะมาคว่ำเขา
ดีมาก
สิทธิ์คิดล้างครูอาจจะน้อยไป
ดังคำบังเพยที่กล่าวไว้เขาเรียกว่าการวัดรอยตีน
วัดรอยเท้ากัน
ถูกต้องนี่ไงอยากจะล้มครูล้มครูไงมา This is the semi final round Ready ชก ชกครับตอนนี้โอ้โหครับตอนนี้โอ้โห อาจารย์เกตอาจารย์เกต รักกันมากเลยครับตอนนี้ตีรักกันมากครับ
โอ้ยกอดกันกลม
กอดกันจนซี่เลย
โอ้ย ม่วงแล้วนะแดงไม่ม่วงเอาเฮ้ย เกมพลิกครับนักบอลกับนักวิ่งใครจะสูสีกัน ใครจะชนะกันแน่ อยู่ที่พลังเท้า ไม่เอาดูไว้ครับหลอดแว่นครับมาแล้ว
คำเรามา
ยังไงฮะเก็บพลิกหมุนทั้งตัวแล้วทำไม่ตายมาแล้วทำไม่ตาย
ทำไม่
ตายมาแล้ว
พลิกตัวเลยทำไม่ตายพลิกตัว
อย่าไปกดทำไม่ตายกลับมาแล้วโอ้ยมาแล้วบิดตาบิดไปเจ็บเจ็บเฮ้ย
ไปต่อ
ต้น โอ้ยพักกันก่อนหมดยกที่หนึ่งโอ้ยหมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่ง
แม่มันโคตรมัน
สิทธิ์คิดล้างครูจริงไม่ได้คิดจะล้างอย่างเดียวฆ่าเลยดีกว่า
เมื่อกี้พี่เกดแม่งนิดเดียวอ่ะ
เอาละครับผม และนี่คือยกที่2นะครับผมกับการแข่งขันระหว่างน้องเจมส์รัตโยกับคุณเกตชาชื่อพร้อมแล้ว ชกไปแล้วครับตอนนี้
หน้าไม่เก่งกันสักนิดครับไม่ละใช้ชูโอ้โหไม่ฮะเท้ายันมือยัน หน้ายันไปแล้ว
ท่าดูท่าครับผมไอ้ดูท่า เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วบิดแล้วบิดแล้ว
อย่าหลุดอย่าหลุดครับอย่าหลุดครับอย่าดึงออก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 ไปต่อครับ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 
เอาบ้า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 
เอ้ามันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะ
ผมบอกเลยนะครูที่ผมรักใช่ไหม ไม่มีแม้กระทั่งน้ำใจนักกีฬา กีฬาสากลเนี่ยคือเขาเล่นน่ะมันต้องมีน้ำใจ
ยังไง
พอหยุดพักจะเข้าก็ต้องเริ่มใหม่แล้วก็รอกรรมการ
ทุกวันนี้ยังเคารพเขาอยู่ไหม
ต้องรอกรรมการเหรอได้รอกรรมการก็ได้
คุณเก๊เขาถือว่าประกบนวมแล้ว
ก็นึกว่ามันเข้าแล้วไงก็เลยพยายามงัด
แต่คือภาพเมื่อกี้ภาพได้ไงภาพได้คือเขาชนะ
ชนะแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าคุณจะยอมไหม
ประกบนวมแล้วกดเลย
คุณเรื่องนี้ก็เรื่องของคุณเลย
เอางี้ต้อง
ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คะแนนแบบสกปรกแบบนี้คุณก็เอาไปเลยคุณก็เอาไปเลย
เอากูเอา มาเจอกู มันบ่วงเข้ากูแล้ว
คู่นี้นะครับผม
แน่น
ต้องแน่นๆเพราะว่า
มิตรภาพเขาแน่นแฟ้น
ถูกต้องไม่หลุดเดี๋ยวรอบนี้
นี่เหมือนเล่นกลวยแล้วมึงมานั่งบนนี้หน่อยสิ เริ่มเป็นกลวยแล้วเนี่ยแล้วเป็นเกมต่อไปนั่งบนตีนเพื่อน
คุณเล็กครับอันนี้เป็นการแข่งขันเป็นรอบ final round แล้วคุณมั่นใจว่าคุณชนะพี่ชายคุณไหม
ไม่มั่นเลย
ไม่มั่นใจเหรอ แล้วคุณล่ะมีอะไรจะพูดกับน้องชายก่อน
อเล็กแรงเยอะกว่าแต่ว่ากูไม่ยอมแน่นอน
ไม่เกี่ยว ผมไม่มั่นใจเลยเนี่ย
เหรอออกตัวเปล่า
ไม่เนี่ยนิ้วตีนกูซี่แล้วเนี่ยยังไม่ทันเริ่มไอ้สัส
เอาละครับศึกอัศวินแดง พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมแล้ว 1 2ไป
ชกไปแล้วครับผมไปแล้วตอนนี้
โอ้ดูไอ้นี่ขาดเลยอ่ะดูโอ้โหแรงเยอะจริง
มันเชือกขาดเลยครับ
ยัง
เฮ้ยไม่ยอม
ตัวลอยครับถึงแล้วตัวลอย
ดูท่า
แล้วเกมจะพลิกไหมเกมจะพลิกไหม
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
ห้ามหลุดนะหลุดจากเส้นนะครับ โอ้ยเอาเหรอ โอ้ยเอาเหรอ โอ้ย
แพ้ราบ
จังหวะโยกโอ้โห
แพ้อย่างราบคาบ ถ้ากูเล่นกับมันเข่ากูบิดอ่ะ
กูว่าขากูหลุดอ่ะ
โบ๊ะบาเกมต่อจ้า โบ๊ะบาเกม ใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยแล้ววิ่งไปหยิบกล่องของขวัญเพราะข้างในมีคะแนนจ้า
ไม่ไปนะ
ไหนวะ ครับผมเก็บเอง
มากสุดกี่คะแนนบอลบวก10คะแนนของใคร
แล้ว ลบ5อะไรวะเนี่ย บวก5
อยากเล่นก็ให้เล่น เล่น
โบ๊ะ
โอเค
โอ้ยไม่ฟ้าทั้งใจแก้กูขนาดนี้กูลงกันที่โลอีกแล้ว
ลบไป
ตอนนี้การแข่งขันใน EP นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ใช่
กูเนี่ยนะก็อยากจะบอกว่า ตมนี่ก็เป็นตมมันนะครับขนาดว่ากูเนี่ยอุตส่าห์พลิกมาตอนเกมแล้วมาเจอไอ้กล่องของขวัญที่เฮียนี่
สุดท้ายลบไป10คะแนน
ลบอีก10คะแนน
คะแนนเป็นไงครับตอนนี้
สูสีมากตอนนี้ loser ก็ยังเป็น loser บอยปกรณ์
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็เห็นว่านี่คือพัฒนาการอันนี้คือเลสเตอร์ที่แบบตอนแรกอยู่ท้ายตารางไต่ขึ้น
มา
สุดยอด
แต่ว่าตอน
ที่โหลไม่ต้องพูดที่โหลไม่ต้องพูด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มั่นใจในการออกจากบ้านบ้างยังตอนนี้มาถ่ายรายการ
ดีขึ้นดีขึ้นรู้สึกว่ามีแรงจูงใจในการที่จะมาสู้กับทุกคนต่อ
คือเรารู้เกมโอ้ยจากจุดสูงสุดตอนนี้เกือบมาจุดท้ายสุด
ผมก็จะบอกที่หนึ่งไว้
ว่า
ไม่มีอะไรค้ำฟ้ายืนยาวได้ สักวันอ่ะมันก็ต้องมีขึ้นมีลง
ต้อง
สีสันของชีวิตมันคือแบบนี้
ใช่เพราะว่าตามราคาหุ้นแล้วพอกราฟตกแล้วต่อไปมันจะยังไง
เดี๋ยวมันก็มีขาขึ้นของมัน
ถูกต้อง
ชีวิตคนเราเนี่ยมันจะสนุกก็คือเราต้องเอาชีวิตเราไปอยู่ที่ความเสี่ยงบ้าง
ใช่
พี่เกอยากอยู่ top ตารางบ้างไหมคะ
เฮ้ย
ยังไม่เคยอยู่ top ตารางเลย
ยังไม่เคยอยู่แต่ว่าวันนี้ขึ้นมาที่2แล้วไงคือผมอยู่ท้ายๆมาแต่ว่าเราก็ไล่ตามขึ้นมาตามลำดับถึงแม้ว่าการใช้กำลังอาจจะช่วยไม่ได้แต่ดวงมักพยุงกูขึ้นมาเสมอ
เน้นสายมูเหรอ
เห็นไหมใครบอกว่าการใช้กำลังไม่ส่งผลอะไร
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นพวกอะไรรู้ป่ะเสพติดความคมอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นแบบเสพติดแบบ
เสพติดอะ
ขิงแบบปัญญาอ่อน
พี่คนอย่างพี่ไม่มีวันลิ้มรสความชนะหรอก
เดี๋ยวมึงรอก่อน
เป็นกำลัง
ครั้งหน้าเอาเกมเกี่ยวกับตูดๆเยอะๆกูแข็งแกร่ง
เป็นรายการตอนนี้
เอ้า
เราถึงมาพักผ่อนแล้วครั้งหน้าแล้วกันว่า EP หน้าจะไปไหนติดตามด้วยกันคนดีที่ไหนครับ
ครับผม เอาแหละวันนี้เรียกว่ามากันเป็นคู่
ในนี้มีใครกลัวเมียไหมคะ
คนดูรู้ว่าไอ้เหี้ยได้เปลี่ยนไปวันนี้
เก่งมึงดูความแบบเก่งอ่ะ
วันนี้ไม่ได้ยินเสียงพี่เล็กเลยอ่ะ
คือวันนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้รับการลามปามจากอเล็กเลย
เงียบเลยนิ่งเชียว
นี่แบบ
ผมอ่ะ อยากเป็นขนจมูกของคุณ จะได้อยู่กับคุณทุกลมหายใจเลย
โอ้ยเหมือนมากเลยฮันนี่ ถ้าเขาอยากได้เราให้เขาก็ได้
เอา
อย่ามันเอา มอบให้นะ
ถือว่าสมเพศพี่เถอะถือว่าสมเพศพี่เถอะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
มาดิเฮ้ยกูตื่นเต้นแล้วหนึ่งได้ไหมล่ะ
อกไหมอกได้ไหม
อกได้
อกได้นะ
ได้แล้วแต่พี่
อย่าแล้วแต่พี่สิเพราะปกติพี่แล้วแต่หนูนะเพราะปกติพี่แล้วแต่หนูนะ
ไม่อยู่ด้วยกัน
ขอเดียวพวกมึงฟังกูก่อนกูจะไม่ยุ่งเลยพวกมึงเสวนากับเฟย์เลยแล้วมึงจะได้รู้ว่ากูต้องเจออะไรบ้าง พวกมึงลองดูลอง